สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพนักศึกษา เพื่อรู้เท่าทันปัญหาปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพค่ะ
ปัญหาของเยาวชนได้ถูก
ดรสาธิตปิตุเตชะ
คิดจากเยาวชนนะครับนำเสนอ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โดยเยาวชนแล้วก็
ในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพคนที่หนึ่ง
ผมกับสถาบันยุวทัศน์เนี่ยก็ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลาย
เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพนักศึกษา
โครงการนะครับ นะครับ มีการเจตนาดีอยากจะทำให้ เด็ก
เพื่อรู้เท่าทันปัญหาปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ
จากการทำของผู้ใหญ่ อาจจะไม่ impact หรือประสบความสำเร็จร้อย
จัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส
ใน ทัศนะของผมพวกเราก็ไม่ใช่เป็นคน
สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยนำร่อง
ครั้งแรก
ห้าแห่ง
พูดถึงเรื่องไปรณรงค์เรื่องอุบัติเหตุนะครับในในหมู่ของเยาวชน
ได้แก่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
แน่นอนที่สุดเราได้ศึกษากันมาแล้วนะครับ
มหาวิทยาลัยสยาม มหาวิทยาลัยรังสิต
ไม่ว่าจะศึกษาผ่าน
และมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ
ผ่านไอดอลกับผมเลี้ยงลูกและทราบดีว่าเด็กยุคใหม่เป็นยังไง
โดยมีดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม
ผมถูกเลี้ยงมาให้อยู่กับเด็กเรียนรู้กับเด็กไปพร้อมกันกับการแก้ไขปัญหา
ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส และผู้แทนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว
ในครอบครัว
ร่วมลงนามเป็นสักขีพยานค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าปัญหาการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชน
วิทยาลัยเกษมบัณฑิตหลังจากนั้นสักขีพยานของเรา
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมยาสูบที่พยายามโฆษณาหลอกล่อเด็กและเยาวชน
ก็จะลง อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณเมชนน ได้บอกไปแล้วนะคะว่าการลงนามในวันนี้นั้นเป็นการบันทึกข้อตกลงที่ทำเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล
ขณะที่สถานการณ์ปัญหาการเล่นพนันออนไลน์ของเด็กและเยาวชนมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกระบุว่าการเสพติดพนันส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย
เอกสาร MOU นะคะให้กับทุกๆท่าน
สุขภาพจิตและระบบสมอง กลุ่มเดียวกับการเสพติดยาเสพติดนะคะ
กรอบแนวคิดของ
จึงคิดผลักดันให้เกิดกระบวนการแก้ไขปัญหาภายใต้แนวคิด
การทำ MOU ในฉบับนี้ อยากทั้งห้าแห่งนะคะพูดชื่อไปใครไม่รู้จักสถาบันอุดมศึกษาห้าแห่งนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอน
เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด
และเครื่องไม้เครื่องมือศักยภาพให้ประชาชนรวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือน้องๆในระดับเยาวชนกับพวกเขาเอง
ทำให้เด็กในวัยเดียวกันสามารถเข้าใจกันเอง รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กค้นพบว่า ตนเองมีความสนใจในด้านใดและอะไรที่เหมาะสมกับตนเอง
มีศักยภาพแน่นอนนะคะต้องรอชมผลงานของทุกๆท่านนะคะที่จะมากล่าวต้อนรับ
เพื่อพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
ท่านประธานช่วงพิธีการกันในช่วงนี้เลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การลงนามข้อตกลงความ
คือปัญหาเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกรัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญนะครับและการ ในทุกรัฐบาลเราก็จะพบปัญหาว่า ปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่และต้องแก้กันไปในขณะที่ คือปัญหามันไม่ได้หมดไปแต่ว่าวิธีที่จะทำให้มันสำเร็จเนี่ยมันต้องค้นหาวิธีไปเรื่อยๆ ครับมาถึงยุคนี้เราก็จะเห็น ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องเด็กแว้นเรื่องยาเสพติดเรื่องเล่นการพนันของเด็กและเยาวชน ทั้งๆที่ ในทุกรัฐบาลหรือหรือผู้ใหญ่คิดแก้ไขปัญหากันมาตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยได้คิดวิธี คือคิดเพื่อปรับวิธีที่จะแก้ไขปัญหานะครับวันนี้ก็ใช้หลักการว่าเด็กคิดเด็ก เด็กทำเด็กแก้ด้วยนะครับเพราะนั้นผม พอได้ยินหลักการก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงเป้าแล้วก็ Impact และได้รับความสนใจจากเด็กและเยาวชน พูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบว่า วันนี้ถ้าผมรัฐมนตรีช่วยหรือคุณครูหรือว่าผอ.โรงเรียน อาจารย์ไพโรจน์จะพูดอะไรซึ่งเป็นเรื่องดีๆเท่าไหร่นะครับถ้าเด็กไม่สนใจเนี่ย เขา ประตูบานแรกไม่เปิดเนี่ยนะครับข้างในเข้าไปข้างในไม่ได้ก็ก็ยุติทุกเรื่องที่เราคิดจะทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ เด็ก แล้วก็คนในวัยเดียวกันที่เขาเข้าใจซึ่งกันและกันเองเนี่ยเขาสามารถเปิดประตู ให้เด็กและเยาวชนให้ ให้เอาของดีๆเข้าไปในตัวเขาได้เนี่ยผมคิดว่าการเปิดประตูบานแรกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหลักการอันนี้ ก็หวังว่าสถาบันยุวทัศน์จะเปิดประตูในใจเด็กๆนะครับแล้วนำ เอาสิ่งดีๆที่เราจะเป็นผู้สนับสนุนว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้จะเกิดประโยชน์กับเขานะครับสิ่งนี้ที่จะทำให้เขาพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ นะวันนี้หวังว่าวิธีการนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาให้ลดปัญหาต่างๆได้ทั้งสามเรื่องหลักที่ตั้งไว้ นะครับถ้าเราเดี๋ยวนี้ทำงานถ้าเราไป ตั้งความหวังมากเกินไปนะสโคปใหญ่เกินไปก็แก้ไม่สำเร็จวันนี้ตั้งไว้สามเรื่องซึ่งสามเรื่องนี้ก็ถือว่าเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องการพนันเรื่องอุบัติเหตุใน ในเด็กเยาวชนซึ่งมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับหรือเรื่อง เรื่องการสูบบุหรี่นะครับอันนี้ ทั้งสามเรื่องเป็นเป็นความเสี่ยงทั้งชีวิตทั้งเศรษฐกิจของเขาเองเพราะฉะนั้นวิธีการเหล่านี้หลักการนี้หวังว่าใช้หลักการนี้จะเป็นการลดปัญหาของเด็กและเยาวชนได้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมด้วยช่วยกันที่สำคัญก็คือ การตั้งใจจริงที่จะต้องใส่สิ่งดีๆให้กับเด็กและเยาวชนให้เขามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มุ่งไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ครับ